โครงการประตูระบายน้ำสมุน พร้อมแก้มลิงหลงส้มป่อย และสถานีสูบน้ำวังค้อง จังหวัดน่าน จังหวัดน่านตั้งอยู่ในเขตพื้นที่สองลุ่มน้ำหลัก คือ ลุ่มน้ำน่านประมาณร้อยละ เก้าสิบหกจุดสาม และลุ่มน้ำยมประมาณร้อยละ สามจุดเจ็ด ลุ่มน้ำสมุนเป็นลุ่มน้ำสาขาของแม่น้ำน่านที่ประสบปัญหาด้านน้ำมากที่สุด โดยลุ่มน้ำสมุนมีพื้นที่รับน้ำประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร ปริมาณฝนเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด มิลลิเมตรต่อปี ปริมาณน้ำท่าเฉลี่ย ปีละประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ไหลลงแม่น้ำน่านบริเวณบ้านดู่เหนือ ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน ด้านท้ายพื้นที่เมืองน่าน ในกรณีปริมาณน้ำจากแม่น้ำสมุนและแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นพร้อมกัน จะทำให้น้ำจากแม่น้ำน่านในพื้นที่ตอนบนระบายได้ช้า และระดับน้ำในแม่น้ำน่านจะยกระดับขึ้น เข้าท่วมพื้นที่อำเภอเมืองน่าน จากสภาพปัญหา ลุ่มน้ำสมุนจึงมีความจำเป็น จะต้องเพิ่มระบบบริหารจัดการน้ำบริเวณพื้นที่ต้นน้ำ เพื่อชะลอปริมาณน้ำที่หลากท่วมพื้นที่ และไหลไปสมทบกับปริมาณน้ำในแม่น้ำน่าน ในช่วงที่แม่น้ำน่านระบายได้ช้า ส่วนในฤดูแล้งด้วยสภาพพื้นที่ที่มีความลาดชัน ไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำ จึงทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสมุนแห้งขอด ส่งผลให้เกิดปัญหาภัยแล้งอยู่เสมอ องค์การบริหารส่วนตำบลไชยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน ได้มีหนังสือถึงสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง เพื่อขอรับการสนับสนุนการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำสมุน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัย และปัญหาภัยแล้งให้แก่ราษฎรในพื้นที่ ในปัจจุบันลุ่มน้ำสมุน มีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสำคัญ คือ โครงการฝายสมุนโดยกรมชลประทาน ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำสมุน เป็นหนึ่งเหตุผลที่กรมชลประทาน เล็งเห็นความสำคัญที่จะต้องดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำสมุนต่อไป จึงสนับสนุนให้มีการก่อสร้าง โครงการประตูระบายน้ำสมุน พร้อมแก้มลิงหลงส้มป่อย และสถานีสูบน้ำวังค้อง โดยมอบหมายให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการก่อสร้างโครงการดังกล่าวขึ้น ที่บ้านตาแก้ว หมู่ที่หก ตำบลไชยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โครงการประตูระบายน้ำสมุนพร้อมแก้มลิงหลงส้มป่อย และสถานีสูบน้ำวังค้อง มีส่วนสำคัญของโครงการอยู่สามส่วน คือ หนึ่ง ประตูระบายน้ำสมุน มีลักษณะเป็นประตูระบายน้ำบานตรง ขนาดบานประตูกว้าง แปด เมตร สูง หก เมตร จำนวน สาม ช่อง สอง แก้มลิงหลงส้มป่อย สามารถกักเก็บน้ำได้ประมาณ สองจุดสามหก ล้านลูกบาศก์เมตร สาม สถานีสูบน้ำวังคอง สามารถสูบส่งน้ำเข้าพื้นที่เกษตรได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ประตูระบายน้ำสมุนจะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำสมุน โดยในช่วงน้ำหลากประตูจะยกบานทำหน้าที่เร่งระบายน้ำจากแม่น้ำสมุนลงสู่แม่น้ำน่าน แต่หากเกิดกรณีปริมาณน้ำจากแม่น้ำสมุนและแม่น้ำน่าน เพิ่มสูงขึ้นพร้อมกัน ประตูจะปิดบาน ทำหน้าที่ชะลอปริมาณน้ำจากแม่น้ำสมุนที่หลากท่วมพื้นที่ ไม่ให้ไหลไปสมทบกับแม่น้ำน่านในช่วงที่แม่น้ำน่านระบายน้ำได้ช้า อีกทั้งยังทำหน้าที่สำคัญในการทดน้ำไปยังพื้นที่แก้มลิงหลงส้มป่อย และสถานีสูบน้ำวังคอง เพื่อเป็นการหน่วงปริมาณน้ำและกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในฤดูแล้งได้อีกด้วย ซึ่งเมื่อโครงการแล้วเสร็จ จะสามารถส่งน้ำไปยังพื้นที่รับประโยชน์ได้ประมาณ สามพัน ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ หก หมู่บ้าน ในตำบลไชยสถาน และยังสามารถส่งน้ำเพื่อให้ราษฎรมีน้ำอุปโภคบริโภคอีกกว่า หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ประตูระบายน้ำสมุน บริหารจัดการน้ำเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า สนับสนุนโดย สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สอง กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง กรมชลประทาน